สวัสดีครับพี่โจ้ครับ
สวัสดีครับน้องหมู
ครับเทปนี้เปลี่ยนกันบ้างผมมา สอบถามพี่โจ้สัมภาษณ์พี่โจ้ในหัวข้อว่า
เบื่อเบื่อเบื่อถูกสัมภาษณ์แล้วอยากเป็นผู้สัมภาษณ์บ้าง
ครับ ครับในหัวข้อว่า กินอาหารแบบวีแกนเนี่ย เป็นยังไงบ้างมีผลอะไรบ้างอย่างไรบ้างแล้วพี่เลือกอะไรยังไงให้ว่า
เออ
มันดูแลร่างกายแล้ว feedback ที่พี่ได้มาจากการกินวีแกนเพราะว่าตอนนี้ที่รู้ว่าพี่โจ้กินวีแกนมา1 ปีแล้วนะครับ
ครับ
มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วมันมี
พี่ป่วยบ้างไหม
พี่ป่วยบ้างไหมครับผมแบบนั้น
พี่มีแรงไหม พี่ขนของไหวไหมอะไรเงี้ยเออเออ
เออ เป็นอย่างไรครับผมครับ
อ่า ก่อนแรกเลยเนี่ย
ครับ
ต้องอธิบายก่อนมันจะมี3วิธีการกิน
ครับผม
เจ
ครับ
วีแกนกับมังอันนี้หลักๆนะฮะ
ครับ โอเค ครับผม
มังเนี่ยคือกินไข่กับกินนมได้
โอเคครับ
อันนี้ตรงไปตรงมากินไข่กินนมได้
ครับ
<coughs> วีแกนเนี่ยจะไม่กินอะไรที่มาจากสัตว์เลย
โอเค
แต่อะไรที่เป็นพืชเนี่ยกินได้หมด
โอเคครับผม
อะไรที่มาจากสัตว์อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะเอ่ยถึงก็คืออย่างเช่นน้ำผึ้ง
ครับผม
เขามีความรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นของสัตว์เนี่ย
อ่า
ก็อย่าไปแตะของเขา
โอเคครับผม
มันของเขาไม่ใช่ของเรานะฮะ
โอเค
แล้วยิ่งเป็นลูกสัตว์ยิ่งเป็นตัวสัตว์เนี่ยมันยิ่งไม่ควรจะแตะเลยเพราะมันเป็นของเขา
อืม โอเค ครับผม
นะครับ อันที่3 เจเนี่ยจะมีเรื่องมิติของความเชื่อขึ้นมานิดนึงอาจจะเป็นแม่เจ้าแม่กวนอิมอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
ก็จะมีไม่กินผักฉุนเพราะมันอาจจะกระตุ้นให้เกิดกิเลส
ครับผม ครับผม
ของพี่เนี่ยกินวีแกนเพราะเชื่อในเรื่องของ
ครับ
สิทธิของสัตว์
โอเคครับผม
โอเคเพราะฉะนั้นของพี่เนี่ย ก็จะกินกระเทียมกินกุ้ยช่ายอะไรไม่มีปัญหา
อืม ครับ
คราวนี้เนี่ยพี่ก็เคยเหมือนน้อง
ครับ
จะคิดว่าโปรตีนเนี่ยมันต้องมาจากสัตว์
เออ
แต่ว่าพี่ขอถามหน่อย
ครับ
แล้วสัตว์ที่มันกินแต่ผักเนี่ยมันได้โปรตีนจากไหน
เออ โอเควัวอ๋อมันได้โปรตีนจากในหญ้าในหญ้ามีโปรตีนโอเคครับผม
ใช่ใช่ แม้แต่กอริลลาเนี่ย
ครับ
ก็เป็นสัตว์กินพืชล้วนเลย
ครับผม
กอริลลาเนี่ยมันแข็งแรงกว่าพวกเรา
ครับผม
กี่สิบเท่า
ครับ
มันยังพึ่ง โปรตีนแค่จากแหล่งพืชอย่างเดียวเลย
โอเค
ช้างไม่ต้องพูดถึงช้างนี่แข็งแรงมาก
ครับ โอเคโอเค อ๋อ อ่า
แหล่งโปรตีน
ครับ
ไม่ได้มาจากสัตว์มาจากพืชเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นความเชื่อ
ครับ อืม ครับ
ที่ต้องมาปรับกัน
โอเค
ในขั้นแรกว่าโปรตีนเนี่ยมันมาทั้งจาก
โอเค
สัตว์
อืม
เนื้อสัตว์แล้วก็จากผัก
ผักโอเคครับผม
โดยเฉพาะจากผักโขมบ
อืม
รอกโคลี
ครับ
ถั่วโปรตีนเยอะมาก
ครับ โอเค
นะฮะ ไหนมีข้อสงสัยอะไรอีก
ผม ผมจะรู้ผมเพิ่มมาผมจะรู้ว่าผักที่มีโปรตีนมากที่สุดอยู่อีกอันหนึ่งนะครับ ก็ใบไม้ชื่อใบมะรุม นะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใบมะรุมเนี่ย คนต่างจังหวัดเนี่ยบางคนเขาเรียกผักเนื้อเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นถือว่าเป็นใบไม้ที่มีโปรตีนเยอะ
ครับ
แล้วก็ยังมีสารโอ้โหอีกเยอะแยะแบบมหาศาลเลย
ใช่ มันลุมนี่มหัศจรรย์ได้ทั้งรากได้ทั้ง
อ่าอ่าอ่า
ตัวต้นมันดังเมล็ดมัน
ครับผม ครับอืม
นะอันนั้นก็เป็นเรื่องแรกคือเรื่องของโปรตีน
ครับ
อันที่สองเนี่ยคนจะ ถามเรื่องของว่าและทำไมไม่ทานนมกับไม่ทานไข่
ครับ อืม
นมอุตสาหกรรมวัวนมเนี่ย
ครับ
เขาได้ประโยชน์จาก วัวตัวเมีย
ครับผม
เพราะฉะนั้นวัวตัวผู้เอาไปทำอะไร
อืม ไว้ค่า
เอาไปเชือด
อ่าครับผม
คนจะนึกว่าจินตนาการว่านมมันมีความสุข
อืมอืมอืม
ให้นมอยู่ได้ตลอดเวลา
ครับ ครับ
แต่ว่าการที่นมมันมีวัวมันมีนมเนี่ยมันต้องท้องตลอดเวลา
ครับ อ่าครับผม
แล้วพอมันเป็นวัวตัวผู้ก็เอาไปเชือด
ครับ โอเค
พอวัวพวกนี้เนี่ยเขาไม่สามารถผลิตได้แล้วเขาเอาไปถูกไปเชือดเหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่มองว่าถ้าเราไม่จำเป็นต้องสนับสนุน
ครับ อืม อืม ครับ
อุตสาหกรรมนมวัวเราไปทานนมแอลมอนด์
ครับ ครับ
นมถั่วเหลืองแทน
อืม
ก็ได้ นะครับ
อืม
ไข่ก็เหมือนกันไข่เนี่ยเป็นอะไรที่น้องหมูชอบทานมาก
ครับ อ่า
แต่ บางประเทศเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นไข่แล้วก็ออกมาเป็นตัวผู้
ครับ
เขาก็เอาไปบด
อืม
คือไข่มันก็ไม่ได้เอามาบริโภคทุกอัน
อ่าครับผม
บางไข่นี่เขาก็ต้องเอาไปเพาะต่อเพื่อจะได้ไปเพาะเป็นแม่ไก่ใช่แต่ถ้ามันเป็นตัวผู้เขาก็เอาไปฆ่ามัน
โอเค แม่พันธุ์ครับผม อืมครับ
เพราะฉะนั้นก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราสามารถที่จะลดการเบียดเบียน
ครับผม
เราเริ่มที่ตัวเราเองคนอื
อืมอืมอืม่
น ไม่เกี่ยวกับเรา
ครับผม
เราเริ่มที่ตัวเองถ้าเราสามารถไม่เบียดเบียนเขาได้เราก็จะไม่เบียดเบียน
อ่า โอเค
นะฮะก็จะมีเรื่องของแหล่งของโปรตีนเรื่องของนมแล้วก็ไข่
ครับ ครับผม
แล้วก็เราเคยคุยกันเรื่อง ไมโครนิวเทรียน
อ่าครับผมอ่า
คือแร่ธาตุกับวิตามิน
ครับผม
เท่าที่ศึกษาดูแล้วก็ลองกินเองเนี่ยเหมือนกับว่ามีวิตามินอยู่แค่ตัวเดียวที่อาจจะเป็นประเด็นคือ
ครับ ครับ ครับ
B12
ครับผม
เพราะ B12 นี่มันเหมือนกับเป็น มาจากแบคทีเรียที่อยู่ในดินเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ทานสัตว์ที่มันได้บริโภคดิน
อ่าครับ ครับผม
อย่างเช่นหมูเหมืออย่างเงี้ยเวลามันกินผักพืชมันก็กินดินไปด้วย
อ่าครับผม
มันก็ตกทอดมาสู่เรา
อ่าครับ
ถ้าเราไม่ได้กินสัตว์โดยตรงเนี่ยก็อาจจะขาด
ครับ
B12
อืม
อันนี้เป็นไมโครนิวเทรียนตัวเดียวที่อาจจะเป็นประเด็นสำหรับคนที่เป็นเจกับเป็น
ครับผม โอเค
วีแกนเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เป็นห่วงเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถที่จะกินวิตามิน
ครับผม
B12 เสริมเอาได้
อืมโอเคซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆต้องเรียกว่าเป็นอะไรที่มันชัดเจนมากในเชิงของวิทยาศาสตร์นะครับว่า คือวีแกนเนี่ยเขากินกันทั่วโลกฉะนั้นเนี่ยมันมีนักวิทยาศาสตร์มาศึกษาให้หมดแล้วว่า วิตามินอะไรที่ หาไม่เจอในผักแล้วคุณต้องกินเพิ่มฉะนั้น ไม่ต้องห่วงว่าเดี๋ยวจะไปตกหล่นตัวอื่นอีกอะไรเงี้ยเพราะพวกนี้มันเป็นองค์ความรู้ของมนุษยชาติไปละ
ครับ
ครับผม
แต่พี่คิดว่าสิ่งหนึ่งที่มันที่เราทำแล้วทำให้เรา
ครับ
มีความสุขเนี่ยคือเราอย่าไปวิจารณ์หรือว่าไปคิดแทนคนอื่นว่าคนอื่นควรจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ ครับผม อืม อ่า
มันเป็นสิทธิของเขาว่าเขาควรจะเลือกกินยังไง
ครับผม ครับ
สิทธิของเราว่าเราจะเลือกกินยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
เราก็ดำเนินชีวิตของเราให้มัน ตามเส้นทางของเรา
โอเค
แล้วก็ถ้ามันดีสำหรับเราก็ทำต่อไป
ครับผม
ถ้ามันมีผลกระทบต่อร่างกายของเราแล้วก็อาจจะปรับนิดปรับหน่อยเพื่อให้เราสามารถที่จะดำรงชีพต่อไปได้
อืมอืมอืม ครับผมจริงพอผมฟังเนี่ยจริงๆผมในวีแกนเนี่ยผมจะเชื่อว่า เลือดของคนกลุ่มเนี้ยสะอาดมากเพราะว่า
แต่พี่ก็ทานขนมเยอะนะ
สิ่งที่เติมเข้าไปเนี่ย โอเค
ไอติมวีแกนเนี่ย
อ๋อโอเค
เค้กวีแกนก็มี
เค้กวีแกนไอติมวีแกนก็มีอันก็ต้องไปดูที่ส่วนประกอบ
อ่า
ครับผมก็แต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นไปพวกนั้นเนี่ยก็มีสารเคมีแน่นอนนะครับผม
ใช่ใช่
ครับ
แต่ว่าใช่คือโดยรวมแล้วเนี่ย
ครับ
ไอเรื่องของเค้กวีแกนไอศครีมมันมาทีหลังแต่ถ้าเราอยู่ที่แก่นมันจริงๆกินผักกินผลไม้
ครับผม อืมครับ ครับ
กินถั่ว
อืม
กินนมแอลมอนด์นมถั่วเหลืองโอ้ยมันมีแต่
ครับ อืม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 แล้วงี้ตอนนี้
คุณอะพวกเนี้ย
พี่โจ้กินอย่างพวกนมถั่วเหลืองนี่กินแบบจืดสนิทเลยไหมหรือว่า
ใช่ส่วนใหญ่จะใช่ส่วนใหญ่จะใช่
อืมโอเคอ่า
ใช่
ก็โอ้โหดีมาก
แต่ว่า กิเลสก็มาเล่นงานนิดนึง
ครับ
ตรงที่ว่าบางทีเราจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยแต่เราทำดีขนาดนี้เนี่ยต้องให้รางวัลตัวเองนะ
อ่าโอเค
ทุกคนจะมีอย่างเงี้ย มาสะกิดอยู่ตลอดเวลาเราทำดีมาแล้วนะต้องให้รางวัลตัวเองหน่อย
ครับผมครับ อ่าอ่าอ่า ครับผม
อันนี้ก็คือกิเลสมันรู้ทันมันกระตุ้นมา
อ่าแต่ถ้ารางวัลเนี่ยอยู่ในมุมที่แบบว่ามาบ้าง
อืม
ก็ไปกันได้ระยะยาว
ใช่ไม่ได้มาทุกวันไม่ได้มาทุกมื้อ
อ่าไม่ได้มาทุกมื้อโอเคครับผม
อาจจะมาสักอาทิตย์ละสัก2 วันอะไรเงี้ย
อืมแล้วผ่านมา1 ปีเนี่ยเรื่องสุขภาพพี่โจ ให้ความเห็นอย่างไรบ้างครับ
พี่มีความรู้สึกว่าพี่ เบาขึ้น
ครับผม
พี่มีความรู้สึกว่าการที่พี่ถ่ายวันละ2 ถึง 3 รอบเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับ ได้ชำระตัวเอง
ล้างโอเคครับผมอืม
เรื่องของเผอิญว่าพี่ไม่ได้ทำงานที่ต้องใช้แรงเยอะไม่ได้ออกกำลังกายเลยไม่รู้ตรงนั้นแต่ว่าถ้าถามว่าเมื่อก่อน
ครับ โอเค
ถ้าไปเดินป่าได้5 โลปัจจุบันเดินป่าได้5
ครับ
โลไหมก็ได้
ก็ยังได้
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันมีความยากไหมของพี่โจว่าอย่างเช่นทุกวันเนี้ยไอ้บุฟเฟ่หมูกระทะชาบูมันเต็มไปหมดเลยอ่ะยากินิคุ อาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมก็เชื่อว่าพี่โจก็เคยกินอาหารญี่ปุ่นมาเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะแล้ววันนี้เนี่ยเป็นปีเลยอ่ะ
แทงใจดำแทงใจดำ
เป็นปีเลยอ่ะครอบครัวผมว่าลูกพี่โจก็ต้องกินอาหารญี่ปุ่นอ่ะเออ อยู่กันยังไงครับผมจังหวะแบบนี้
เราจะรู้แล้วว่าถ้าเราไปทานอาหารประเภทนี้เราต้องสั่งอย่างนี้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพี่ไปทานอาหารญี่ปุ่นเนี่ยพี่จะทานได้เป็นเทมปุระ
อ่าผักเทมปุระโอเคโอเคโอเค
ผักเทมปุระ ผักเทมปุระ บะหมี่เย็น
โอเคอ่า ฉันมันเหมือนแบบ มีทำการบ้านไว้ก่อนแล้วฉันมันก็อยู่ร่วมกันได้
อยู่ได้อยู่ได้
ไม่ได้เป็นอะไรที่ challenge
ใช่
โอเค
และอีกอย่างหนึ่งคือพอเราเป็นอย่างนี้เนี่ยคนรอบตัวเขาก็จะ ปรับตัวเข้าหาเรา
โอเค
ไม่อาจจะไม่ถึงคนละครึ่งเราต้องไปไกลหน่อยแต่เขาก็จะเอื้อต่อชีวิตของเราอีกนิดนึง
ครับ อืมอืม โอเค โอเค
เขาก็อาจจะไม่พาไปทานหมูกระทะ
โอเคโอเค
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ใช่ร้านที่แบบว่า specialty ด้านเนื้ออย่างเดียวอะไรเงี้ยครับผมอืมอืมอืม
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าพี่คิดว่ามันดีตรงที่ว่ามันบอกตัวเองว่าเฮ้ย เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้ทานทุกอย่างอยู่แล้ว
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราก็แค่ทำให้วงที่เราไม่ทานเนี่ยมันกว้างขึ้นนิดนึง
อืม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 
และส่วนที่เราทานได้เนี่ยมันแถมดีต่อสุขภาพด้วยอ่ะ
ครับผมอืม โอเคผมว่าก็ เป็นประเด็นที่ดีเพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างบอกว่าถึงแม้ผมจะไม่ใช่วีแกนนะครับกิน วันที่ผมกินแต่แค่ผลไม้กับผักเนี่ย ทั้งวันผมก็มองว่าวันนั้นเป็นวันที่ผมล้างร่างกายเหมือนกันนะ
อืม
มันก็มีวันที่ผม off เพราะว่าวันที่ผมกินเนื้อสัตว์เยอะๆโปรตีนเยอะผมจะรู้ว่าถ้าเยอะขนาดนี้ในร่างกายผมเนี่ยมันเอามาใช้ได้อีก 48 ชั่วโมง2วันนะฉะนั้นอีกวันหนึ่งผมก็ trade ด้วยการกินผลไม้แล้วผมก็จะมี mindset ว่าเวลาผลไม้ที่ผมซื้อหรือของที่ผมซื้อเนี่ยผมจะไม่ทิ้งฉะนั้นเนี่ยมันต้องมาบริหารจัดการถ้าวันนี้โฟกัสก่อนกับการกินผลไม้แล้วก็เนื้อก็แช่ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผลไม้ต้องกินเลยก็จะ
อ๋อน้องหมูจะทำอย่างนี้คือวันไหนที่ทานอะไรที่มันเกินวันรุ่งขึ้นนี่ก็จะลด
ครับ ใช่ครับผม
ให้มัน balance ไปเรื่อยๆ
ถูก
โอเค
เราก็จะไม่ได้คือเราจะ คือเรียกว่ามีสติกับสิ่งที่ผ่านมาในการกินเข้ามาในร่างกายแล้วก็รู้ว่าเอ้ยถ้าเราหนักอันนี้เราลดอันนี้ได้ถ้าเราลดอันนี้มาก่อนเดี๋ยวเราต้องหาอันนี้ไปกินเพิ่มอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนี้
อืมอืม และในฐานะที่เป็นคนที่ไม่ได้ทานวีแกนเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรอีกไหมเกี่ยวกับ
ครับ
คนที่บริโภคแต่ผักกับถั่ว
เออ เนี่ยโอเคถ้าผมรู้เรื่องวิตามินแล้วอันที่สองผมอยากรู้วิธีจ่ายตลาดเขาเนี่ยแบบว่า เขาก่อนที่มาเป็นวีแกนเนี่ย สายตาเขาก็จะมองผักแค่นิดๆหน่อยๆเขาจะมีแต่ผมอยากรู้ว่าคนที่มาเป็นวีแกนแล้วเนี่ยการเลือกผักการรู้จักผักการสั่งอะไรผักแปลกๆเนี่ยมันมีเข้ามาในชีวิตเยอะขึ้นไหมครับผม หรือว่าของที่ตอนค่อนข้างไม่ค่อยได้กินอะไรเงี้ย
มันมีความรู้เรื่องผักมากขึ้น
ครับผม
ยกตัวอย่างอย่างเช่นมันฝรั่ง
ครับ
มันฝรั่งเนี่ยเป็นพืชที่ให้คุณมากๆเลย
อืมอืมอืม
เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไปทานมันฝรั่งในรูปแบบของ
ทอด
เฟรนช์ฟรายซึ่งพอทอดปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็น
อ่าครับผม
trans fat
อ่าครับ
แล้วก็ ประโยชน์ที่มันมีต่อสุขภาพมันก็
น้อยลงโอเค
น้อยลง แต่ถ้าเรามาอบถ้าเรามาต้มเนี่ย
ครับ
มันฝรั่งเนี่ยเป็นพืชที่มีประโยชน์มากๆเลยอ่ะ
อ่ามากๆที่พี่รู้คืออะไรเอ่ย
คือทั้ง macro กับไมโครเนี่ย
อ่า
ค่อนข้างครบ
โอเค
จนกระทั่งมีคนที่เคยทำเป็น potato diet 3 เดือน
อืม อืม
จำไม่ได้จำระยะเวลาไม่ได้ประมาณแต่เกิน1
โอเค ครับ
เดือนแน่นอนอ่ะ
โอเคถ้าอยู่ได้ในหลายๆเดือนเนี่ยผมเชื่อว่าวิตามินกับแร่ธาตุต้องเพียงพอ
ใช่
เพราะว่าผมยกตัวอย่างนะอย่างโซเดียมเนี่ยร่างกายเนี่ย drain ออกทุกวันนะครับผ่านเหงื่อผ่านปัสสาวะไม่มีเหงื่อก็ปัสสาวะออกนะแล้วถ้าเกิดโซเดียมกับโพแทสเซียมเนี่ยหายไปถึงจุดๆหนึ่งเนี่ย หัวใจวายเลยนะครับผมก็คือเหมือนกับคนที่เขากินน้ำเยอะๆหลังวิ่งหรือว่าคนที่แบบ ไม่กินน้ำแล้วปัสสาวะออกไปเรื่อยๆเป็นแบบอาจจะโดนยาอะไรแล้วร่างกายผิดปกติออกไปเรื่อยๆพวกนี้พอแร่ธาตุมันหายไปมันจะช็อกเลยแต่ถ้าสามารถอยู่กับ
อืมอืม อืม
potato ได้ระยะยาวเนี่ยก็ตัวนี้ก็จะพอเป็นจุดพิสูจน์ได้ว่าแร่ธาตุกับวิตามินก็มีระดับหนึ่ง
ใช่ คือผักที่ซูเปอร์มันมียังไงมันก็มีอย่างนั้นเพียงแต่ว่าเราในเมื่อเรามีตัวจำกัด
ครับ อืมอืม
ที่จะกินได้แค่เนี้ย
ครับ
เราก็เลยทำความเข้าใจเขามากขึ้น
โอเค ครับผมแล้วชื่อผักรู้จักเยอะขึ้นไหม
ก็นิดผักไทยเราเมื่อก่อนเราก็ไม่ค่อยเราไม่สนใจนะเดี๋ยวนี้จะรู้จักมากขึ้น
ครับผม โอเคครับผม
เราก็จะมีปลูกเองบ้างอะไรเงี้ย
ครับอืมโอเค
ครับผมเมื่อก่อนไม่เคยรู้เลยว่าผักโขมหน้าตาเป็นยังไง
ดี <chuckles>
แต่อ๋อพอได้แบบเด็ดเองเนี่ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอเคครับผม ได้ครับขอบคุณมากครับพี่โจ้ครับครับผมสวัสดีครับ
นะ ขอบคุณครับน้องหมูครับ สวัสดีครับ